นิชาเอาบรรยากาศของทุ่งข้าวสีเขียวมาให้ชมอีกครั้งนะคะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าท่งนะคะ ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส แล้วก็น้ำในนาท่งเริ่มมีมาแล้วนะคะ หลังจากฝนตกมาได้สองมื้อนะคะ ฝนก็เอาบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ของทุ่งข้าวในนาท่งนะคะ มาให้เบิ่งมาให้ชมค่ะ ท้องฟ้าโปร่งใสนะคะ บ่มีเมฆฝน มีความสวยงามนะคะ สีของฟ้าของเมฆก็มีความสวยงามนะคะ แล้วก็มีเสียงเขียดนะคะ เสียงกบเสียงเขียดร้องกันนะคะ นิชาก็เอาบรรยากาศสวยๆงามๆนี่นะคะ มาให้ชมนะคะ นี่เป็นบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีกมื้อหนึ่งนะคะ นี่เป็นนาท่งนะคะ บรรยากาศนะคะ มีเสียงกบเสียงเขียดฮ้องค่ะ เบิ่งนะคะ บรรยากาศค่อนข้างงามเลยนะคะ เบิ่งเมฆสีขาวเป็นปุยนุ่นเลยทีเดียวนะคะ ท้องฟ้าก็สีฟ้าครามงดงามมากๆเลยนะคะ ทุ่งข้าวเขียวขจีนะคะ นี่นะคะ เป็นทุ่งข้าวของบ้านดอนใหญ่นะคะ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่เป็นของบ้านดอนใหญ่ เป็นทุ่งข้าวที่งดงามมากๆเลยนะคะ นิชาก็อยากเอาบรรยากาศสวยๆงามๆยามเย็นๆมาให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อบ้านดอนใหญ่นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นผลผลิตที่ค่อนข้างสิงดงามนะคะ เพราะว่ามีน้ำมีหยังนะคะ มาส่งข้าวตรงบริเวณนาท่งนี่ค่อนข้างงามเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้งามเลยนะคะ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บรรยากาศของวันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสนะคะ ค่อนข้างสวยงามมากทีเดียวนะคะ นี่นะคะ ท้องฟ้ามื้อนี้งดงามมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสิงดงามนะคะ ตอนยามแลงๆ ตะวันยังบ่ตกดินนะคะ มื้อนี้ค่อนข้างที่สิแดดแรงแฮงๆค่ะ 5 โมงกว่าแล้ว แต่ตะวันยังบ่ตกดินนะคะ นิชาก็เอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามาฝากนะคะ นี่เป็นข้าวที่ค่อนข้างงามนะคะ แล้วก็เขียวขจี มื้อนี้บ่ค่อยมีลมนะคะ ลมนิดเดียว ความงามของทุ่งข้าวสีเขียวนะคะ มีความงดงามมากๆเลยนะคะ ปือดีนะ ทุ่งข้าวงามแฮงค่ะ ข้าวนาท่งนะคะ ฝนตกลงมาส่งข้าวได้สองสามมื้อแล้วค่ะ ฝนตกมาได้สองมื้อแล้วนะคะ หลังจากที่แห้งทิ้งช่วงไปเป็นอาทิตย์นะคะ ก็ตกลงมาแล้วนะคะ เฮ็ดให้ข้าวแตกกอค่อนข้างงดงามเลยทีเดียวนะคะ นี่ดูนะคะ เขียวขจีนะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ เห็นบ่คะ มีน้ำมีข้าวนะคะ แตกกอค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศตอนแลงๆนะคะ มาให้ชมกันนะคะ หน้าท่งนะคะ นี่หน้าท่ง หลังจากที่ไปชมนาโนน บ่มีน้ำมาแล้วนะคะ ก็เริ่มมีน้ำมาส่งแล้ว สองสามมื้อมานี่ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ ก็มีน้ำมาส่งแล้วนะคะ นี่คือหน้าท่งนะคะ บรรยากาศของหน้าท่ง หน้าท่งก็คือนาลุ่ม นี่นะคะ นาลุ่ม นาลุ่มสิมีน้ำเร็วกว่านาโนนนะคะ น้ำตกมาพอประมาณก็สิมีน้ำขัง แล้วก็สิเฮ็ดให้ข้าวแตกกอแตกหยังนะคะ ก็สามารถที่จะเอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่ได้ให้ข้าวงามขึ้นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวยามเย็นๆนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ นิชาก็เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ เป็นบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาของเฮานะคะ เป็นโลกสีเขียว ทุ่งนาเขียวขจี มีความงดงามนะคะ ชาวนาของเฮาก็สิได้ภูมิใจว่าเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากะผลผลิตค่อนข้างดีนะคะ มีข้าวที่สามารถแตกกอแทงยอดได้อย่างงดงามนะคะ มีข้าวแตกกอแทงยอดได้อย่างงดงามเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา นาท่ง นาท่งก็คือนาลุ่มนะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะคะ นิชาก็เอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาในยามเย็นๆ 5 โมงกว่าเกือบ 6 โมงแล้วนะคะ แต่ว่าแดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลยค่ะ ยังจ้าอยู่เลยนะคะมื้อนี้
แดดส่องหน้าแต่ว่าทุ่งข้าวยังเขียวขจีเลยนะคะ ปีนี้น้ำมาส่งแล้วนะคะ มาตกมาได้สองมื้อแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าสิเฮ็ดให้ข้าวออกหมากออกฮวงงดงามเลยนะคะ นิชาก็เอาบรรยากาศยามเย็นๆตอนแลงๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้ตะวันยังบ่ทันได้ตกดินนะคะ แต่ว่าแดดก็ยังจ้านะคะ แลงแล้วนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีดีค่ะ อันนี้เป็นข้าวนาท่งนะคะ นิชาก็เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ